FiveLive.
ล่าเริงกันทำไมเนี่ย จะล่าเริงกันทำไม
ร่าเริงกลบเกลื่อน ร่าเริงกลบเกลื่อน
เอาละ เขาเขาบอกว่ายิ้มยิ้มร่าน้ำตารื้น
หรอ
ครับนะฮะอ่ะ
อ่าแต่มันมันมันเป็นเรื่องของอารมณ์
ซูมซูมหน้าทุกคนชัดๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการเห็นหน้าที่เราชัดๆครั้งสุดท้าย
นี่
ชอบอะไรกิน
มีรายการอยู่นะ
พี่เอกคะ ปกติก็ขอเขากินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
นี่เห็นแล้วอยากขูดมะพร้าวเลยตัวเลย เอ
โอเค
ฟันใหญ่มาก
อเอา
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวสวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เรายังต้องแนะนำตัวกันไหมเนี่ย
ไฟ
แนะนำกันเขาลืม
ได้อ่านคุณคุณพลินครับ
ไฟอะไรนะ เออ
อ้อมสุนิสาสุบุญสังค่ะ
สวัสดีครับน้องนิ้วโป้งครับ
ถ้าเป็นน้องก็ยังได้ต่อนะ
สวัสดีครับกฤษครับ
ค่ะออมผสอนภาษาสรวุฒิค่ะ
สวัสดีครับเอกเอื้อครับ
อ๋อ
ครับผมนะฮะจริงๆจริงๆวันนี้เนี่ย
แต่เมื่อกี้พวกแต่พวกเธอทำฉันแบบว่าจนฉันฉันว่าฉันเปลี่ยนชื่อไปแล้วทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มาถึงไม่เรียกอ้อมเลยทีเดียว
อ๋อ
อ๋
เรียกว่า
อ
นึกว่านักบอล
บอลบอล
ได้รางวัลนักบอลกันเลยทีเดียว
เอาโอเคกันเดี๋ยว
ยิงตรงอย่างเดียวนะครับ
มีมันมันมีสโลแกนก่อนใช่ไหม
ครับ
อ่า
ครับ
สดทุกวันมันสุดฤทธิ์คิดถึงกันบ้างนะ
นะครับ
อ้อมจะบอกความจริงให้นะคะตั้งแต่รู้เรื่องกันมาคนที่เศร้าที่สุดคือไอ้นี่ค่ะ
ทำไมอะคะ
ไอ้พี่แปะของเราค่ะหน้าเหี่ยวมากเลย
โอ้ยถึงขนาดบอกว่าคือจริงๆแล้วหน้าหน้าเด้งนะแรกๆเนี่ยตอนนี้เศร้าปุ๊บหน้าเหี่ยวเลยนี่คุณแต่คุณจะมาว่าผมหน้ายับไม่ได้นะ
เดี๋ยวนี้ เหี่ยวย่นเลยอะ
ทำไมอะคะ
ทำไมคะ
อ้าวเพราะผมมายับกระชกยกกระชับ
จนวันสุดท้ายค่ะ
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เอาละครับก็วันนี้นะครับเรามา
เข้าเรื่อง
ครับ
รวมตัวกันนะครับเพราะว่าจะเป็นการส่งท้าย bye bye กันสำหรับ FiveLive ในในรูปแบบนี้
ฮะ
นะฮะแล้วก็วันนี้จริงๆยังขาดพี่อ้อยด้วย
ใช
ซึ่งพี่อ้อยก็ทำงานอ่ยู่กับพี่ชอตนะคะ
แล้วก็ขาดน้าเน็กด้วย
อ่าน้าเน็กด้วย
ครับ
พี่อ้อยอยู่ Club Friday ตอนนี้
ครับผม
ค่ะ
ข้างบน
เออ
แล้วก็
นะคะรีบๆลงมาถ้าพี่อ้อย
ขาดอีกคนนึงอะ
พี่โจ้ด้วย
เสร็จแล้ว
พี่โจ
คือ
ครับผม
คือ
ใช่
นะฮะ
แล้วก็
ก็ไม่ต้องมานะ
พี่เอกกฤษณาวรินทร์ด้วย
ครับ
ใช่
นะครับ
เออเอกไปไหนอะ
ครับ
เออ
อืม
เอกกฤษนี่ตอนแรกสองเอกใช่ไหมยังไงคุณ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ไปไปมาๆครับ
เฮ้ยเศร้าอีกแล้ว
เดี๋ยว คนเนี้ย
อย่าเศร้าดิ
ในกลุ่มนี้เอกเข้มแข็งมากที่สุดเลยนะ
โอ้ นะ ดูแบบ
เอกเอกอะทุกสถานการณ์เอกเจอมาหมดแล้ว
เอกอะ อ่ะเอกเจอมาหมดแล้วอะเข้มแข็งมากเลย
เอกไม่มีกฎเกณฑ์
ไม่มีกฎเกณฑ์
เอางี้เอางี้เอางี้จำได้ไหมวันแรกของ FiveLive เนี่ย
ครับ
เป็นใครออก
อ่า
มีมาออกด้วยเห
เป็นใคร
เป็นใคร
รอ
จำได้ป่ะ
อะเป็นใคร
ใครวันแรกที่ on air
รู้
สามแยกค่ะ
ประมาณตุลาเป็นใคร
สามแยกป่ะ
แย่
แยก
สามแยกสาม
แยก
วันแรก
แยก
แยก
แต่นั้นมันวันจันทร์เลยว่าไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่วันจันทร์เลย
สามแยกโดนสลับวันมั้งป่ะ
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่เคยโดนเราอ่ะมีมีวันหละเราโดน
ไม่โดน
แล้วก็
เราจากศุกร์ใช่ป่ะของอ้อมอ่ะมาเป็นพฤหัส
แล้วสามแยกวันแรกเนี่ยพี่อ้อม
ครับ
เมาส์ซะจนรายการเขาตัดยังเมาส์อยู่
คือเขาทนไม่ได้นั่นเอง
คือไม่เคยทำรายการสดกันใช่ป่ะตอนนั้น
ใช่
ไปดูไปดูไปดู
อ่ะเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับ
ไปดูไปดู
ไหนอ่ะเฮ้ยอย่าบังอย่าบังดิเอ็กอย่าบัง
นี่นี่มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยแปะนึกว่าคีโน
หัวเกลียนเลย
เฮ้ยไม่แปะแต่ก่อนนะอ่อนอ่ะ
หน้าละอ่อนจริง
เฮ้ยสี่ปีผ่านไปทุกอย่างเปลี่ยนเลยอ่ะ
อารมณ์ขันชั้นยอด
นี่พี่โจ้
เป็นดีเจที่เก่ง
เออ
ไอ้นายยังไม่บ้าเท่านี้
พี่โป้งดูดีนะ
แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดีจริง ๆ เลยนะครับแหมและเขาก็คือโจ้อัครพลครับ
เหี้ยเลวมาก
โจ้เลวเนอะ
เลว
โจ้เลวอ่ะ
โกรธมัน
แบวสุดๆตอนนั้นก็เป็นสไตล์แบบนักเรียนอังกฤษนักเรียนอังกฤษ
ทำไมกิจแต่ก่อนจะเรียบร้อยวะ
สวัสดีครับ เหมือนแบบอาจารย์แม่ต้องมีไขว่ห้างเลย
เฮ้ยก็มาแนว soft
และคุณอ้อยนภาพรไตรวิทย์
คือแต่งตัวดูผู้ดีมากเลยอ่ะแต่งตัวดูผู้ดีมากเลยอ่ะ
แล้วคู่คุณอ่ะ
นี่
เอาถอดถอดถอด
เอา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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยังยังไม่หมดร้อนร้อนร้อน
หัวไปโดนอะไรพี่
กระเป๋ากระเป๋าทำไมเยอะแยะ
เพิ่งเลิกงานฮะรายการมันสดพอลงมาปุ๊บจากชั้นสามสิบแปด
จาก อาร์ บี เอส
ชั้นสามสิบแปดปุ๊บดิ่งลงมาสิบแปดวิ่งลงมาหน้าทิ่มเลยค่ะ
เป็นไงล่ะก็ไม่มีวันของฉัน
วันของหล่อนน่ะมันไม่มี
ไปไป
หาย
วันของหล่อนเทป
จริง
คิดเอาสิวันของมันเทปยังหายเลย
คือคือเขาตัดสินใจทำลายอ่ะ จริง ๆ แล้วไม่ได้หายหรอก
เขาได้ฟังเทปไปเรียบร้อย
เห็นไหมจะไม่มีใครเชื่อนะคะว่าเมื่อก่อนอันปากเป็นแบบนี้ จนดูรายการนี้เราจะค่อยๆซึมซับว่าอันเนี่ยปากอย่างนี้ และอ้อยก็ใช่ย่อย ปากร้ายจะตายวันพุธเนี่ย
อ่าวันนี้สนุกสนุกนะครับ เรามาคุยกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องเอ่อเริ่มต้นด้วยการไปดู จี เจ อาร์ กันก่อนดีกว่า
ได้ครับ
ซึ่งถ้าตัดหัวท้ายไปเนี่ยเวลาจะสั้นลงเราจะมีเวลามากเยอะมาก
ตัดที่ห้า
ตัดได้ไหมเราจะได้มาเฮ้ยจำได้จำมะเดี่ยวได้จำก๊อฟไม้ได้จำใครได้บ้างฉันจำได้ก๊อฟไม้มะเดี่ยว
กัน
จำไอซ์ได้
ก๊อฟไม้
ชินกายเอ้ยกายน่ารักกายน่ารักกายถึงกีตาร์น่ารักน่ารัก
เอาไปดูไปดูไปดู
ไปดูไปดู
อ้าว ไม่เปลี่ยนก็ไม่เจ๋งอะเด้ เออ ฝากเด็กขี้เหร่พวกนี้ไว้ด้วยละกัน
ถ้าสามสิบถือว่าช้านะ
ช้าปะ
เรากำลังพูดเรื่องโกยทโยมค่ะ
ใช่
ว่าแบบถ้าได้ สามสิบเนี่ยเราก็กำลังเป็นกำลังใจให้มันได้ ห้าสิบ แปดสิบ
เขาบอกว่านี่
ไปดูมาแล้ว ใช่มันดี
มาก
ดีมาก
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ครับ อย่าพลาด
ฉันอยากไปดูน้องพี
อะไรนะครับ
ทำไมอ่ะ
สนุกครับ
ไม่แล้วมีตบท้ายแบบมีให้แง่คิด
อ่าเขาสอนดี
สอน
เฮ้ยคุณนันตะกว้างเขาชมนะ เขาก็ชื่นชมมาสักนิดนึงเอ้ยคนอื่นไม่ใช่นันว่า
ใช่ใช่ใช่คนนั้นด้วยคนนั้นด้วยผมอ่านอยู่
อ่านในในข่าวสด
เขาอ้อม
สาระนะ
อ้อมเหมือนหัวเป็นชนะตุเลยอ่ะ
ชนะตุบ้านเธอสิขึ้นงอกพวกนี้
ลักษณะเหมือนหน้าไหว้หลังหลอก แต่หลังหลอกหลังแบบหลังแบบเย่เย่
เอาอะไรฮะ
เข้าเรื่องของเรา
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องอะไรเห็นไหมทุกคนความจำสั้น
ไม่ รายการ
พูดถึงเรื่องความสดไง
ก็นี่ไงสดอยู่ก็เลยไม่มีใครจำอะไรได้เลย
จริง ๆ แล้วเนี่ย หน้าเหวอกันหมด คือจริง ๆ แล้วเนี่ยรายการสดแบบนี้เนี่ยทำให้เขาเรียกว่าเป็นการปลุกผีหลังเที่ยงคืนกันเลยนะ
ปลุกอะไรนะฮะ
หลังเที่ยงคืนเนี่ยซบเซามากจนพวกเรามา
ปลุกผีเรตติ้งเท่าไหร่นะ
ถูกต้อง
เฮ้ยว่าไม่ได้หรอกครับเคยทำได้ถึงสี่
ถูก
จริงดิ
ซึ่งสี่ของการวัดเรตติ้งนี่คุณผู้ชมคะไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะวันนั้นนี่ปลุกทั้งตระกูลมาดูกันแบบว่าทั้งแบบว่าของที่บ้านป๋อมแปมที่บ้านทุกวันปลุกทั้งตระกูลดูกันหมดนั่งกด
ประมาณ ห้าสิบ ล้านคน
ไม่ใช่
กดกดกด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันนั้นที่ได้สี่เนี่ยเพราะว่าสถานที่โทรทัศน์อีกสองสถานีเนี่ยเจ๊ง
คนเลยมาดูเรา
คนเลยมาดูเรา
และช่องนี้นี่ช่องที่ปิดคือช่อง
ระวังเป็นกระแสนะพูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโดนนะ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มี man of the match อีกแล้วน่ากลัวจริงเลย
ผมไม่ขอรับด้วยผมไม่ขอรับ
อยากมีชื่อในอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
พี่พี่พี่แล้วไงแล้วไงต่อ
ไม่จะบอกว่าถ้าถ้าพูดนั่นน่ะคือเป็นข้อดีของการเป็นรายการสดใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วข้อเสียก็มี
เออเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าผิดแล้วมันแก้ไม่ได้ไง
ใช่ผิดแก้ไม่ได้
เอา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 ทีละคนแล้วกันแต่ละคนมีประสบการณ์อะไรกันบ้างจากแบบว่า
ออมล่าสุด
อ่าว่าไงพี่
สัมภาษณ์ปามี่
เออ
โอ้ปามี่ก็มาน่ารักร้องเพลงดึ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 งเอาปามี่กำลังอิน สัมภาษณ์สัมภาษณ์อยู่ มีผีที่ไหนไม่รู้เดินผ่าน
จริงดิ
มีภาพ
ดูดูดูช่วยดูหน่อย
ไหนอะ
ดูมันทำดูมันทำปามี่กำลังอินเลยเออแหม
คืออะไรอ่ะ
เห็นหน้า
งงอ่ะคืออะไรอ่ะ
แล้วเดินทำไมอ่ะ
ได้ดูอ้อมนะได้ดูอ้อมนะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไอคนที่เล่นเป็นน้องพม่าศึกษา ต้องกากบาทใส่หน้าเลยอ่ะเข้าใจป่ะคือมันทำได้ยังไง
ออกไป
ไม่
เขาเดินได้อะ
แล้วไม่ใช่มาทำงานวันแรกไงทำมาจะปีแล้ว ยังเดินผ่านตอน on air สดๆกันบ้าหรือเปล่า นึกว่านึกว่าตัดแล้วปามี่ยังพูดอยู่เหยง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 ทำนี้กับน้องได้ไง
นี่ แรงกว่าปอมแปมอีกนะ
ไม่แต่ว่าผมผมผมไม่ค่อยสนใจอะไรผมรู้แต่ว่าอ้อมแมนมากส่วนพี่เอกตกใจแล้วทำไงฮะ
อ๋อ นี่เธออย่าว่าน้องสาวใช่ไหม
อ่านจ้า
เจอกันเจอกันที่ไหนจ๊ะเจอกันที่ไหนเยี่ยมกับน้องสาว
พี่ตายแล้ว
อะไรที่ไหนห้องแต่งตัวบอกจะพูดครับไง
วันนี้มาเป็นทอม
ครับเร็วครับ
วันนี้เอกวันนี้เอกบอกแล้ววันนี้เอกจะเล่นเป็นทอมนะ
ใช่
เอาเอาให้มันสุดกันไปเลยวันนี้
ต่อไม่
นี่ไง
อะไรพี่บอกว่ามีช่วงอันอ้อยใช่ไหม
เออเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แย่กว่าอีก
ไม่หรอกคือจริง ๆ แล้วมันก็แบบเป็นแบบเป็นเรื่องเทคนิคอะใช่ไหม
ครับ
บางทีเราไม่รู้ว่าเขาตัดเสียงเราเปิดไมค์อยู่ไงเราก็เราก็นินทากัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่ประชาชนทั่วไปเขาทำกันบ้าง
เอาเรื่องอะไร
เอาเรื่องเขา
อ๋อตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ aroma therapy ว่าแบบกลิ่นเนี่ยมันสามารถช่วยนู่นช่วยนี่ได้แล้วเขาก็มีแนะนำมาว่าสามีภรรยาที่เริ่มเบื่อหน่ายกันเนี่ยให้เอาแตงกวามาไว้บนเตียง กลิ่นแตงกวาจะช่วยทำให้คึกคักคึกคักเราก็จบกันแค่นี้ใช่ไหมเราก็ตัดเข้ามิวสิกวิดีโอพี่อ้อยเขาก็เกิดเกิดการเสนอความคิดเห็นว่า แล้วถ้าเกิดว่าเกิดเอามาวางไว้แล้วอยู่ดีภรรยากลับมาพบ
สามีกำลังสามีกำลังเอาแตงกวาแล้วมากินอยู่
แม่สามีไม่ชอบกินผักจริงๆสามีเป็นมังสวิรัติสามีเป็นมังสวิรัติกลางคืนแล้วหิว
กินเนี่ยโอเค แต่ถ้าไม่กินเนี่ยนะ
ไม่กินเนี่ย
ถ้าไม่กินเนี่ยปรึกษา
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไม่ขัดหลังก็ได้เงี้ย
แนะนำให้ไปล้างแตงกวาก่อนด้วย
เอกไม่มีกฎเกณฑ์
จะเอามาแปะตาก็ได้เอามาแปะตาก็ได้
พอกหน้าโอ้โหคิดว่า
ล้างปุ๊บพอกหน้าตื่นมาหน้าใส
ใสเด้งใต้ตา
นี่คือรายการสดกับคุณผู้ชมนะ
โอเคโอเค
มันไม่ได้นัดกันเลย
อะไรมีอะไรอีกมีอะไร
ไม่อันอันนี้ต้องเชื่อเพราะพี่เอกก็ใช้แตงกวาบ่อยเหมือนกัน
อ๋อ
จะทำไม
บ้าเหรอเอาเขาพอกหน้าไง
จะไม่หดหูขนาดนั้น
หน้าใสหน้าใส
แล้วทำไมแกหดหูแล้วแกใช้แตงกวาเหรอ
ใช้ครีมได้
เวลาหดหูใช้แตงกวาช่วยเหรอ
เดี๋ยวมี
อ่ะเดี๋ยวกลับมาเมาส์ต่อ
เดี๋ยวมีให้ดูรายการหลุดหลุดอะไรของเราอีกเยอะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปดูนี่
แต่ว่า เพลงกันก่อน
อ่าวัตถุคล้ายเพลง
เสือใหญ่ครับ
ครับ
อะไรพี่
ทำไมฮะส่งมา
เนี่ยบอกบอกว่าอะไรเนี่ย อยู่ๆก็
ส่งมา
น้องปิ่นสะกดดิอัน N O นี่คือ no ป่ะ P U A อ่านว่าอะไร
P U A U A
ใช่
ตั๋ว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 
ตัวตัว
คือครอบครัวธนสินเนี่ยชอบส่งข้อความมาตั้งแต่เราเริ่มรายการนะ
เขาเป็นแฟนรายการ
ส่งตั้งแต่ลูกลูกคนโตยังเด็ก
เรานะ
จนลูกคนโตโตเออแบบ
และลูกนี่นะฮะส่งข้อความเข้ามาแล้วนะตอนนี้นะครับลูกพิมพ์ เอส เอ็ม เอส
ตกแล้วละอ่ะโอเค ก็คือตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเรามีเกมการชิงตั๋วเครื่องบินไปกลับพม่ามากันตลอดทั้งเดือนเลยตอนนี้จะมาเฉลยแล้วว่าแปลว่าอะไร
ไปย่างกุ้งนะไปย่างกุ้ง
เดี๋ยวไปดู วี ที อาร์ ก่อน
เอเชียนะครับของแอร์เอเชียอ่ะไปดูกันครับ
ရန်ကုန်ကိုသွားလည်ကြစို့
หน้าคุณไหมคะ
ตัวจริงมา
หน้าคุณมาก
ไอคนที่เดินผ่านเมื่อกี้ละค่ะ
อ๋อ อันนี้เขาเป็นเอ่อนักศึกษาแลกเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ใช่ exchange exchange
เรียกมาเรียกมา
มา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 นี่เอามานี่มานี่เลย
วันนั้นคิดอะไร
นั่งนั่งนั่ง
วันนั้น
นั่งเลย
วันนั้นคิดอะไรอ่ะ
ชื่อ
วันหน้าพอดีผมคิดว่าไม่ได้ไม่ได้ออนแอร์ไง
อ๋อไม่ได้ on air
ไม่ได้ออแอร์ไม่ได้ออแอร์
รู้ว่าไม่ on air
นี่ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อจอครับ
ชื่อเอ่อ
โจ
ชื่อโจ
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนมาจากอะไรครับ
อะไรนะ จอเรื่องเยอะดิ
แลกเปลี่ยนมหาลัย
อ่าเฉลย
ที่พูดน่ะพูดว่าอะไรฮะ
พูดอีกทีพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
พูดว่าไปไปเที่ยวย่างย่างกุ้งกันเถอะ
แล้วเป็นเป็นเป็นภาษาพม่ายังไงภาษาภาษา
จะไปเที่ยวหรือจะไปย่างกุ้งกันแน่เอาให้ง่ายๆ
ไปเที่ยวที่ย่าง
ไปเที่ยวไปเที่ยวย่างกุ้งกันเถอะ
อ่าพูดพูดแบบว่าที่เป็นภาษาพม่าสิ
อ๋อย่างกุ้งโกตัวเลยจ้าสุ
อ๋อ
นะนี่นี่ถ้ามั่วเราก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ก็จะมีมิสไฟไลท์ของเรามามอบรางวัลมอบรางวัล
รางวัลของเรา
เฮ้ยอ้อมนึกว่าเป็นน้อง
ให้สิให้สิเจ๊เขาหน่อยเนี่ย
มิสไฟไลท์
สวยกินกันไม่ลงเลยอ่ะ
กินไม่ลงเหรอคะ
ไม่ได้เอกยังไงเอกก็ไม่กินอยู่แล้วค่ะ
นะครับก็ได้รับรางวัลกันไปนะครับ ไปเที่ยวกรุงเทพย่างกุ้งกันนะครับ สิบ ที่นั่งเลยนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางใหม่ของ Air Asia ด้วย ได้รางวัลกันไปแล้วนะครับ มีน้องอัมพิกา น้องอรวรรณนะครับ แล้วก็
บอกเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หก ตึ้งตึง at เอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ original ขีดน่ารัก at hotmail dot com นะครับ ประชา พี ที พี
at yahoo dot com นะครับ
รางวัลละสอง
เดี๋ยวติดต่อกลับไป
ดีใจด้วยนะคะ ได้ไปเที่ยวฟรีๆแบบนี้นะคะ
ซึ่งจะมีมิสไฟไลท์นั่งคอยประกบไปด้วยนะครับ
นี่เดี๋ยวก่อน
นะ
ข้างขวานั่นน่ะเสื้อแดงๆอ่ะนั่นชุดแอนอลิชานะ
ตายแล้ว
costume ยืมมาใส่แล้วเหมือนแอน
ไม่เดี๋ยวก่อนมองมองดูดีแอนมองหน้าแอนแต่มองแขนเดี๋ยวยกแขนก่อนพอยกแขนผู้จะเป็นป้าพะอูนทันที
มันอย่ามาไม่คืนตัว
อย่ามาว่าพี่ปุ้ยอย่ามาว่าพี่ปุ้ยอย่ามาว่าพี่ปุ้ย
นางงามที่เป็นข่าวอยู่นะที่กำลังแปลงเพศเป็นผู้ชายนะตัวจริงนะ
น้องจิว
คนนี้แหละ
ว่าจริงเหรอตกลงนั่นเรื่องจริง
จริง
จริงแปลงเพศผู้ชาย
เอาก็ไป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 ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ขอบคุณแอร์เอเชียด้วย
ฉันยังไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ
สวัสดีครับรับเลยมีแม่มาหน้าใหม่ครับน้องนุ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนุ่นซ้อมยัง
ซ้อมแล้วค่ะ
เร็วร่วมเต้นแล้ว
ถ้างั้นนะครับ มาเลยร้องเลยร้องเลยร้องเลย
Hello Moto
เพราะดำไปหน่อยใช่ไหมเธอจึงได้เห็นฉันต่อยต่ำถึงดำก็ดำสะอาดไม่เลอะเธออีกหน่อยเธอเธอจะชอบของดำ
เปลี่ยนได้แค่ชิชาเท่านั้น
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่กันตินาเลยอ่ะ
เมื่อคืนเห็นเต้นด้วยคริสติน่า
อ่านั่นคือน้องนุ่นนะครับมาต่อที่น้องมุกครับน้องมุก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องมุกเสียงสดชื่นกว่านี้นิดนึงนะ
พี่เอกเต้นให้ดูด้วยนะ
เอาพร้อม
เคลียร์พื้นที่
พร้อมสามไป jingle มา
Hello Moto.
เพราะดำไปหน่อยใช่ไหม เธอจึงได้เห็นฉันต่อยต่ำถึงดำก็ดำสะอาดไม่เลอะเชอะอีกหน่อยเหอะเธอจะชอบของดำ
เดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรหรอ
กระทู้ที่พันทิพย์จะเปลี่ยนไป
นี่มันรายการผู้หญิงหรือผู้หญิงด้วย
เอ้าผู้หญิงเดี๋ยวผู้หญิงสวย
เอ้ยอะไรกัน
อ่านั่นคือ
รายการ
มุกนะครับ กด M เว้นวรรคตามด้วยหนึ่งหรือสองส่งมาที่ สี่แปดศูนย์สองหกหก ครับ
หรือถ้าคุณต้องการวิทยากรติดต่อได้ค่ะ
วิทยากรเรื่องอะไรคะพี่อ้อม
เรื่องการเต้น
เบิกเนตรเบิกเนตร
เอาโอเค งั้นเดี๋ยวดำจังคนหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
อย่า
นี่แต่ว่าเราเนี่ยก็ได้ทำอะไรกันมาเยอะมากที่แบบว่าทีมงานที่เสนอมาบอกให้เราทำกัน
ซึ่งเราไม่มีสิทธิปฏิเสธกระทั่งท่าที่เอกเต้นเมื่อกี้นี่ทีมงานเขียนท่าบังคับไว้เลยนะคะว่าเอกจะเต้นต้องเต้นท่านี้เท่านั้นท่าอื่นเต้นไม่ได้
ใช่ถูกข่มขืนใจอะครับ
ข่มขืนใจใช้สับโอ้ยสับแตวมากเลย
ควรจะทำหนเดียวด้วย
เอาทั้งหมดเดียว
ถูกอ่ะซึ่งซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยความถูกฝืนใจทั้งหลายของเราเนี่ยถูกข่มขืนใจของพี่เอกด้วยเนี่ยนะ
ทำไมครับพี่
เยอะมากแล้วเรามีตัวอย่างประมวลมาให้ดูกันด้วย
มันจะมีบางอย่างที่ไม่ควรทำอีกแล้วพี่อ้อม
ใช่
ครั้งเดียวในชีวิต
ทำครั้งเดียวพอ
เคยเห็นกันแล้วเหรอ
ยังไม่เคยเขาบอกมา
เราจะได้รู้ว่าอะไรที่เราพลาดเหรอ
เราพลาดอะไรบ้าง
ไปดูไปดูไปดู
ถ้าจะเยอะนะ
ฉันว่าดูอีกสามปีก็ไม่จบอ่ะ
ใครอะ
ใครของแก
เฮ้ยออกอุบาทมาก
อุบาท
ยอม
โอ้ยน่ากลัวเวลาพักขนม
เฮ้ยออมอุบาทมากอะออม
น่าเกลียด
เฮ้ยน่าเกลียดมากอะ
นี่ก็อุบาท
นี่ใครอ่ะ
ออมน่าเกลียดมากอะ
ลำมวยจีน
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนนี่อะไรนี่อะไร
อะไรอ่ะ
ตอนนั้นเป็นแฟนมาใช่ยังไงถ้ามาใช่อันนี้นี่ไม่เอาเลยนะ
เดี๋ยวก่อนไม่
เฮ้ยรับไม่ได้อะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่การแต่งงานของเรานะคะ
ที่นะครับ ต้องปล่อยยิงฉุบกันครับ
เลือกไม่ได้เลยค่ะว่าใครจะใส่กระโปรงใครจะใส่กางเกง
ไปถึงเรื่องวัน
เฮ้ยยอม
จะไปซื้อขันเจ้าเรือจะไปซื้อขันขอเชิญคุณอันลุกขึ้นมาแจ้
อันไม่ยอมแจสุดๆอ่ะอันน่ะ
อะไรอ่ะ
อันไม่ยอมปล่อยของเลยอ่ะ
นี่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 บ้านใส่
ไม่จริงนะ
ยอมรับไม่ได้
ไม่ได้อ๋อ
รับไม่ได้ยอม
หม่ำเจ้าค่ะ เล่นไปไม่ได้จะเล่นด้วย
อยากเที่ยวพีระมิดค่ะ
ทำไมคะ
เห็นฟาโรห์
มันจังมาก มันจังอ่ะ
เคยได้ยืน
ฉันขอกินซุปรังนกแป๊บ
ผมนี่แม่ของแกนะ
ไอ้นั่นเอง
สวัสดีครับที่อย่างเธอล่ะยิ่ง
โอ้ยเหนื่อย
เหมือนสิงโตทะเลที่แหวกสาหร่ายขึ้นมาเลยทีเดียว
นี่เล่มล่าสุดนะครับเพิ่งวางไปนะฮะ นี่
ไม่ใช่
ร้อนฉ่านภาพร ร้อนฉ่านภาพรหม้อไฟนะฮะ
หม้อไฟ
หม้อไฟ
ตกในหม้อไฟนะฮะ
อ้อยน้ำปลาหม้อไฟ
จริงแล้วมีอีกเยอะมากเนาะแต่แค่นี้แหละอายเขา
พี่จะบอกว่า
มากอ่ะ
ตอนนั้นที่ออมลำแล้วบอกไม่ผมมันแป้
แล้วไม่ได้น้องออม นี่ใฝ่ฝันเลยนะใฝ่ฝันเลยนะ
ใฝ่ฝันอะไรไม่ใช่
แต่รู้สึกว่าพอเราทำอะไรแบบนี้เยอะๆเราจะรู้สึกว่าอยากทำอีกอ่ะมีช่วงหนึ่งพอมาให้ทำอันนี้เลิกแบบไม่เอาไม่เอาแต่พอที่หน้ามีอะไรทำอีกบ้าง ตื่นเต้นจังเลย
โกรธนะ
ทำไม
อะไรคะ
บ้านไซทองไม่เรียกเอกเล่นเนี่ย
เอกจะเล่นเป็นอะไรจ๊ะ
นี่เล่นเป็นแม่ใช่ไหมฉันก็ต้องเป็นหญิงเล็กสิ มันเป็นดราม่า acting
นี่อ่ะอ่ะอ่ะห้าสี่สามสอง
เร็วเร็วเร็ว
หญิงเล็ก
หญิงเล็กคุณหญิงเล็กค่ะพจมานไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไปนั่งตรงนั้น แม่
หญิงเล็กหญิงเล็ก ดีมากค่ะลูกขาดีมากค่ะ
นี่ใครคะ นี่ใครคะอะไรหญิงใหญ่
หญิงใหญ่หญิงใหญ่หญิงใหญ่พี่หญิงใหญ่พี่หญิงใหญ่ช่วยช่วยพอดด้วย หญิงใหญ่ช่วยพอดด้วยสิคะ
ตายดีกว่า
ขออย่างนี้ขอยอมเป็นชายน้อยดีกว่า
อุ๊ย อ่านรอดนะ
เอาเบรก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 
เบรกตัด
โฆษณาโฆษณา
โอ้ยเหนื่อย
ในกระทู้จะเป็นอีเอก
โอ้ยเพราะมาก
จิตนี่เป็นคนหน้าไหวหลังหลอกจริง
เอาแต่เดี๋ยว
เพลงก็พอ
รู้สึกว่ามีมีพวกเรามาอีกหนึ่งคนด้วย พี่อ้อย
พี่อ้อย
พี่อ้อยนภา
ออกเลยออกเลย
พี่อ้อยเย้
ใส่เสื้อฟ้าเหมือนกัน
เสร็จแล้ว Club Friday ใช่ไหม
เพิ่งเสร็จจาก Club Friday มาค่ะ
โอเค
ไปแล้วสภาพศพแย่มากเลยทีเดียว ปรากฏตัวหลังเที่ยงคืนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เราต้องพูดกันแล้ว
ตอนนี้รับไปที่ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ก่อนใช่ไหม
น้องหน่อย
หน่อยนะครับ
เลือกอะไรคะ
ไม่ไม่ต้องเลือกแล้ว
ของเล็ก
วันนี้ใจดีฮะแจกไปเลยฮะ
โอเค
แต่ว่าแปะโป้งถามว่าหน่อยจะเอาลายเซ็นหรือเปล่า
แจกโละแจกโละ
ไม่เอา
ไม่เอาเดี๋ยวต้องเอาทินเนอร์มานั่งลบลายเซ็นแปะโป้ง
นี่แม่ใส่หนึ่งชนะนะคะ
ไอ้ร้องไปตอนไหนเหรอ
ร้องตอนไหน
เออไม่รู้
เขาร้องไปตอนไหน
ดำใจ
ดำ
ตอนที่เต้นกันไม่ได้รู้
ร้องไปเรียบร้อยแล้ว
ฉันไม่รู้ตั้งแต่ต้นแต่สติเสื่อมกันไปหมดแล้วนะคะท่าทาง
ค่ะเริ่มจากพี่อ้อยก่อนเลยไหมคะ
มาถึงพี่อ้อยนี่
เลยเหรอคะ
ฝากแล้วฝังเลยนะพี่
ได้เลยจ้ะก็สี่ปีที่ผ่านมานะคะก็พวกเราก็สนุกสนานกันทุกวันค่ะหลายๆคนก็เห็นสังขารแล้วก็ควรจะนอนก่อนเที่ยงคืนได้แล้ว
แหมชี้คนอื่นไม่ดูตัวเอง
ก็นี่ไงเห็นไหมคะหลังเที่ยงคืนก็จะไม่ปรากฏตัวแบบนี้อีกแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์ต่อต่อไปก็จะฝากน้องๆด้วยเพราะว่าแต่ละคนก็ฝีไม้ลายมือสุดยอดเหมือนกันหน้าใสเด้งนะคะให้กำลังใจน้องๆกันต่อไปด้วย
ส่วนพวกเราก็สนุกมากสนุกมากแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมแล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับโดยเฉพาะหลายๆคนเลยทีเดียว
ได้เห็นด้วยนะคะนอกจากขอบคุณคุณผู้ชมนะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะห้าวันนะคะติดตามมาแต่ละอาทิตย์นะคะก็ขอบคุณทีมงานด้วยที่ช่วยสร้างสรรค์อะไรแบบนี้แล้วก็ทำให้รายการของเราเป็นแบบส่วนหนึ่งของคนที่นอนไม่หลับหรือนอนดึกหรือรอดูพวกเราในตอนกลางคืนมาตลอดเกือบสี่ปีขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
กินออม
น้องออมครับ
ก่อนเนาะก็ขอบคุณนะคะ FiveLive กลายเป็นนามสกุลออมไปแล้วเพราะว่าเหมือนกับรายการนี้ทำให้ออมได้แบบว่า
หัวโตไม่ใช่เหรอ ออมหัวโต
หยุดเมื่อกี้ดูจะขอบคุณเธอโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ให้โอกาสออมมาทำงานที่นี่นะคะแล้วก็ดีใจมากจะเก็บทุกอย่างไว้เป็นความทรงจำตลอดไปไม่อยากจะขอบไม่อยากจะพูดซึ้งแต่ว่าก็ขอบคุณเฮียกิจด้วยที่สอนวิชาพิธีกรคู่ให้ออม วันนี้เราเจอสักวันหนึ่งแล้วกัน
ไม่เลยมันแก้ทุกวัน
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณน้องออมเหมือนกันนะฮะเป็นน้องที่น่ารักมาโดยตลอดนะครับโดนพี่กิจแกล้งมาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณ <laughs> ทีมงานทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็สี่ปีก็รู้สึกว่าเราก็
ทีมงานจะร้องไห้อ่ะ
ผูกพันกับรายการนี้
มาก
นะฮะไงก็ขอบคุณแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับที่เรียกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เอกคะมันจะไม่มีอีกแล้วค่ะ
เขาไม่เรียกแล้วถ้าจะเรียกกลับมาถ้าเรียกกลับมามีอะไรใหม่ๆก็ได้นะพวกเรานะครับ
ได้ได้อยู่เรียกกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้
เงินถึงเราก็มาครับ
ก็จริงๆก็พูดพูดไปหมดแล้วก็เหมือนกันนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับทั้งที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่อยู่ตรงนี้ทั้งที่อยู่ในออฟฟิศแล้วก็ทุกๆคนเลยนะฮะที่ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับก็ นะ
ฝากน้องๆ
ด้วยนะครับตั้งแต่
และที่สำคัญนะคะแน่นอนนะคะพอเราไปแล้วมันมีน้องๆต่อมาเนี่ยดูเขาได้หกคนเราเห็นหน้าซีล็อกที่นาเน็กซีล็อกทิ้งตัวเองไปนะคะดูได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สดๆแบบนี้เชื่อว่าต้องมีอะไรสนุกมาฝากกันแน่นอนค่ะ
ครับ
มีโปรยกระดาษเงินกระดาษทองกันด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ จริงๆถ้าเกิดว่าถ้าคิดถึงพวกเราก็ฟังรายการวิทยุได้นะ
ได้ เอฟ เอ็ม
เอฟเอ็ม
สวัสดีค่ะ
FiveLive.